เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนก็วันนี้นะผมก็จะมาแจก mod Minecraft เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมทุกคนเย้หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานเหลือเกินนะผมทุกคนก็ วันนี้ผมก็ได้มาลงสักทีนะครับผม นะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลา 2-3 เดือนได้นะครับก็วันนี้ก็ได้มาลงแล้วนะผมดีใจมากๆเลยนะที่ผมพอจะมีเวลามาลงคลิป แจก mod หา mod อะไรมาให้ทุกคนเล่นได้อยู่นะครับ ซึ่ง mod ผีตอนนี้ก็มีแล้วนะแต่ว่าผมไม่รู้จะเอา mod ไหนนะครับก็ทุกคนก็รอกันไปก่อนนะครับ mod ผีสำหรับ mod ผีนะ รอกันไปก่อนสำหรับ mod ผีนะครับผม แต่ว่านะ mod ที่ผมจะมาแจกวันนี้เนี่ยมันก็ดีกว่า อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นสนุกเลยนะครับผมทุกคนได้เห็นชุดเกราะพวกนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่เห็นไหม ทุกคนคงเห็นชุดเกราะพวกนี้แล้วนะ ก็ชุดเกราะพวกนี้เนี่ยเป็นชุดเกราะของ mod อะไรทุกคนว่า เป็น mod ปืนนะผมทุกคนนี้เป็นไง mod ปืนนะ วันนี้ผมมาแจก mod ปืนนะครับผมทุกคนก็ mod ปืนเนี่ยมันมีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมคิดว่าเท่มากๆเลยสำหรับ Minecraft มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมนี่ก็คือนี่เวลา เราอยู่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม เราจะสามารถวิ่งนี่เห็นไหม ปุ๊บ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 เห็นมือตัวเองได้แล้วเวลาเราทุบบล็อกนะทุกคน1 2 1 2เห็นไหม เวลาทุบบล็อกนะผมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม1 2 1 2 1 2เห็นไหมปึ๊บปึ๊บเหมือนทหารเลยนะครับผมทุกคนนี่ แล้วก็ ชุดเกราะพวกนี้นะครับเวลาใส่มันอาจจะเดินช้านิดนึงนะแต่ว่ามันก็ สามารถทำให้เราใส่ได้นะครับผมแล้วก็มอดปืนอันนี้สามารถเอาไปเล่น เอาชีวิตรอดได้ด้วยนะเหมือนมันจะมีโต๊ะคราฟปืนด้วยนะผมทุกคนโต๊ะคราฟปืนอยู่ไหน <coughs> ขอโทษด้วยนะครับทุกคนพอดีเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่า โต๊ะคราฟปืนเนี่ยมันมีอยู่นะมันอยู่ไหนเอ่ย โต๊ะคราฟปืนโต๊ะคราฟปืน โต๊ะคราฟปืน โต๊ะคราฟปืนมันต้องมีสิ เพราะมันสามารถเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดได้มันต้องมีโต๊ะคราฟปืนนะผม แต่ผมไม่รู้นะว่าโต๊ะคราฟปืนมันคราฟยังไงนะ เพราะว่าในเอาชีวิตรอดเนี่ยนี่ไงนี่ไงทุกคนโต๊ะคราฟปืนนี่เป็น พวกนี้นะผมแล้วก็มีเป็นเกาะมีเป็นบังเกอร์อะไรอย่างนี้นะ เต็มเลยนะครับนี่โต๊ะคราฟปืนอันนี้โต๊ะคราฟกระสุนนะ คราฟปืนคราฟกระสุนนะครับเราสามารถเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดได้นะ เป็นไงทุกคน <coughs> โอ๊ยขอโทษครับ นี่ เอาไปเล่นเอาชีวิตรอดได้นะครับ สามารถ craft ของอะไรได้หมดเลยนะ craft ปืน craft อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็เก็บนะ สำหรับปืนแรกที่ผมจะมาแบบเล่นให้ดูนะผมก็จะเป็นนี่เลย ปืนก๊อก19นะครับผม ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ว่าผมเคยเรียกอย่างนี้นะผม นี่ แล้วก็ คลิกขวาเพื่อยิงนะผมทุกคนนะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเท่ไหมล่ะปืน การกดย่อนะครับ กดย่อมันจะซูมให้อย่างนี้นะครับผม นี่เป็นไงปืน แต่ก่อนที่เราจะเล่นปืนได้เนี่ย เราต้องใส่กระสุนก่อนนะครับทุกคน เราต้องใส่กระสุนก่อนนะครับ อุ้ยลิ้นพัน นี่เป็น MP40 นะครับ นี่กดย่อแล้วยิง เป็นไง ตอนที่เรายิงเนี่ย หน้าจอมันจะสั่นด้วยนะครับทุกคนทำให้มันเหมือนจริงไปมากขึ้นนะ นี่ผมจะยิงผีดู เป็นไง เป็นไง ตายเลย damage แรงนะครับทุกคน แต่ว่าปืนที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือปืนนี้เลย เป็น snipe นะครับผม การแบบเหมือนมีเก็บเสียงในตัวนะครับ นี่ผมจะยิงให้ดูนะ เม็ดเดียวตายเลยนะ snipe นี่ เฮ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวอีกแล้ว ว้าวแล้วว้าวแล้ว ยิง เฮ้ย ตายตาย เฮ้ย โดนแมงมุม เป็นไง ผมยิงปืนแม่นใช่ไหมล่ะทุกคน นี่เป็นไง ผมยิงปืนแม่นนะผมว่า แล้วก็ มันก็จะมีปืนอีกหลากหลายปืนเลยนะครับ นี่ เช่นปืนพวกนี้หรือว่าเป็น ปืนพวกนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มีปืนเยอะมากทุกคน แล้วก็มีพวกกระสุน มีระเบิดนะ มีระเบิด มีหลอด เอ้ย มีเข็มฉีดยา มีกล้องส่องทางไกล <coughs> แล้วก็มีตาเลเซอร์ เอ้ย ตาเลเซอร์ด้วยนะครับทุกคน นี่เห็นไหม ตาเลเซอร์นะ เวลาเราถือกล้องส่องทางไกลมันก็จะไม่เห็นอะไร แต่เวลาเราจะส่องทางไกลนะ เราคลิกขวาไม่ได้นะครับทุกคน เราต้องกดย่อแล้วมันจะส่องไปให้เรานะครับ นี่เห็นไหม เห็นถึงยอดเลยนะ นี่เป็นไง ส่องไปถึงนะผมทุกคนนี่ แล้วเวลา ขอออกก่อน เนี่ย เวลาเราฉีดยานะครับทุกคนนี่ ให้เรากดคลิกขวานะครับ นี่เห็นไหม เราฉีดยาเราจะได้พวก achievement อะไรมาด้วยนะผมทุกคน มันถูกหรือเปล่า ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <coughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น Minecraft มานานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระเบิดนะครับ ส่วนระเบิดเนี่ย วิธีการขว้างของมันเนี่ยก็คือ เราจะคลิกขวานะครับ คลิกขวานี่แล้วมันจะขว้างลงไปเลยนะ ดูตอนระเบิดนะครับ นี่เห็นไหม ระเบิดแรงมากนะทุกคนนะ อย่างสมมติว่าผมจะขว้างไปตรงนั้น ผมก็ชี้ไปตรงนั้น แล้วผมก็คลิก นี่แล้วมันจะขว้างไปตรงนั้นนะครับ แล้วทุกคนดูตอนมันระเบิดนะ นี่เห็นไหม มันจะระเบิดแบบ เหมือน TNT นะครับ แต่ว่าไอ้ระเบิดสีดำเนี่ยมันจะแรงกว่า TNT อยู่นิดนึงนะผม ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็พวกชุดเกราะพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ชุดเกราะสีดำนี้ให้ดู ใส่ชุดเกราะสีดำนี้ให้ดูนะครับ เป็นไง เหมือนมันจะมีรองเท้าด้วยนะ อุ๊ย เก็บก่อน เก็บ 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 เหมือนจะมีรองเท้าด้วยนะครับ รองเท้ามันก็ เป็นอันนี้นะ รองเท้า นี่เป็นไง นี่เห็นไหม ถ้าสมมติเป็นตอนเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนเอาชีวิตรอดเนี่ยเดี๋ยวผมปรับก่อน ปรับเป็นตอนเอาชีวิตรอดก่อน นี่ถ้าสมมติเป็นเอาชีวิตรอดอย่างนี้นะ นี่มันก็จะเป็นเกราะเต็มอย่างนี้เลยเวลาผีตีเราเนี่ยทุกคนดู เห็นไหม ผีตีเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม ถ้าเราเอาชีวิตรอดเนี่ยเรามีปืนพวกนี้เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะ มีปืนพวกนี้เนี่ย ยิงผีตายได้เลยนะ ตอนคืนเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะว่าผีมันจะฆ่าเราหรือว่าอะไรนะ แต่อย่าง creeper อย่างเงี้ย creeper ผมก็ ยัดระยะไกลเลยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วกระสุนผมหมด กระสุนผมหมด เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับผมทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ย ก็น่าจะมาประมาณแค่นี้แหละครับทุกคนก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เพราะว่า mod ที่ผมมาแจกวันนี้เนี่ยก็เป็น mod ปืนธรรมดานะครับ ทุกคนก็อาจจะชอบหรือว่าบางคนที่ไม่ชอบก็ เดี๋ยวก็รอ mod ผีจากผมแล้วกันนะครับผมทุกคนหรือว่าอยากได้ mod อะไรเนี่ยก็บอกผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับผม ก็อาจจะนานหน่อยสำหรับการรอคลิปจากผมนะ แต่ว่าก็ พยายามรอให้หน่อยนะครับผมเพราะว่าผมก็ติดงานด้วยไม่ค่อยได้ว่างเท่าไหร่แต่ละวันนะผม โอ้ย แต่ละวันก็ไม่ค่อยที่จะว่างเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ